ใจกลางปักกิ่ง สถานที่ที่ความทรงจำและความขัดแย้งมาบรรจบกัน วันที่ 15 พฤศจิกายน 2568 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังจัตุรัสเทียนอันเหมินสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของจีนเพื่อทรงวางพวงมาลาณอนุสาวรีย์ชนเพื่อทรงแสดงความเคารพและไว้อาลัยแด่วีรชนผู้กล้าหาญ แต่เรื่องราวนี้ไม่ได้จบลงแค่นั้น เพราะจัตุรัสเทียนอันเหมินไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการเรียกร้องประชาธิปไตยและเหตุการณ์ความรุนแรงในปี 1989 ที่ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่จนถึงทุกวันนี้การเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนี้จึงมีความหมายที่ลึกซึ้งและซับซ้อนกว่าที่เราเห็น ในเวลา 10:15 น.ตามเวลาท้องถิ่นรถยนต์พระที่นั่งได้นำเสด็จจากโรงแรมไชนาเวิลด์กรุงปักกิ่งไปยังจัตุรัสเทียนอันเหมินซึ่งณที่นั้นนายซุนเว่ยตงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนนางสาวผังลี่จวนสมาชิกคณะกรรมการถาวรประจำสภาประชาชนแห่งชาติจีนและรองประธานคณะกรรมการถาวรประจำสภาประชาชนกรุงปักกิ่งพร้อมด้วยคณะผู้บริหารระดับสูงของสาธารณรัฐประชาชนจีนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทานรับเสด็จแสดงให้เห็นถึงการต้อนรับอย่างสมพระเกียรติและความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพวงมาลาทรงคำนับและประทับยืนสงบนิ่งไว้อาลัยแด่วีรชนการกระทำนี้เป็นการแสดงความเคารพต่อผู้ที่เสียสละเพื่อชาติบ้านเมืองและเป็นการแสดงออกถึงความเข้าใจในประวัติศาสตร์และความสำคัญของสถานที่แห่งนี้หลังจากนั้นได้เสด็จพระราชดำเนินต่อไปยังวัดหลินกวง แต่ตรงนี้แหละที่อาจจะมีความคิดเห็นแตกต่างกันการเสด็จพระราชดำเนินไปยังจัตุรัสเทียนอันเหมินและการวางพวงมาลาไว้อาลัยอาจถูกมองได้หลายมุมบางคนอาจมองว่าเป็นการแสดงความเคารพต่อวีรชนอย่างแท้จริงในขณะที่บางคนอาจมองว่าเป็นการให้ความชอบธรรมแก่รัฐบาลจีนหรือเป็นการละเลยความทรงจำเกี่ยวกับเหตุการณ์ความรุนแรงในปี 1989 แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้คุณมองว่าการเสด็จพระราชดำเนินไปยังจัตุรัสเทียนอันเหมินมีความหมายอย่างไรเป็นการแสดงความเคารพต่อวีรชนอย่างแท้จริงหรือว่ามีนัยยะทางการเมืองที่ซับซ้อนกว่านั้นมาร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้เลย